สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้เราก็ลองออกฉากหานะครับเราก็มาหาของกิน อยู่เซเว่นอีเลฟเว่นแต่ใกล้แล้วเหรอแม่แป๊บนึง ใส่น้ำร้อนก่อนหนูกินมาม่า ครูเต้ยเร่งแล้วนะครับแต่เราจะกินมาม่า เอาขยะที่ใส่ช่วยมีหัวขยะโอ้โอ้ยน้ำร้อนเข้านี่ขยะอยู่นี่เราลืมเห็น แล้วเราก็จะกิน น้ำเปล่าหนึ่งขวด เปียกมันยอดพี่น้องมึงแล้วก็จะกินอันนี้ แล้วก็จะกินอันนี้
ทั้งถ่ายทั้งอย่าง
จะคลิปแล้วบุนี้อีคลิปแล้วพี่ยาม
เอานี่
อันนี้อะไรเนี่ย โอ๊ย
โอ้
โอ้ย
นั่น
ย
สวัสดีค่ะ
คือโอ๊ยน้ำกัน อย่าโอ๊ยได้บอเจ็บอย่างว่าหันน่ะคือโอ๊ยแห้งแท้ค่ะ
ช่วยมาค่ะฟิตเนสค่ะหนูนี่เดี๋ยวจะไปฟิตเนสแล้วเราก็จะไม่เป็นไรค่ะนี่ใส่ความ
อุ้ย ไม่ครับไม่
ใช่ค่ะ
มันตกคุณพี่
ครูเขารู้เวลาครับใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้เราขึ้นฉากสามตอนนี้ยังฉากหนึ่งเลย
รวมกันเบิดเลยครับ
อันนี้ฉาก
ใส่หลังเงินสดครัว โอ้ยคนดังพี่น้องมีคนดังข้าวแพงอุ้ยคนดูห้าร้อยเลยเหรอ
แม่มาที่อามไลฟ์
แน่ ว่าแต่ลูกหลายเจ้าของกับเป็นเอาครัวเงินมาจ่ายค่ะแม่
เอาเขาให้ไปแล้วนะ
เท่าไหร่เท่านี้เหรอ
ใช่ยี่สิบบาทจ้า
เหรียญนี่เหรอ อ๋อโอเค
เอาจะให้จ่ายหมดเลย
แม่จ่ายหมดจ่ายหมดเลยจ่ายหมดได้เลยไหม เท่าไหร่คะคุณพี่
สิบบาทและเจ็ดสิบสองบาทค่ะ
เจ็ดสิบสองบาทใช่ไหม เอาไปก่อนยี่สิบบาท เจ็ดสิบ
อันนี้ปากใจ
เอาครูขอเงินในบาทหนึ่ง
หนูมีหนูมีเอา
นี่เจ็ดสิบเอ็ด
ลูกค้าขาดบาทหนึ่งค่ะ
อ๋อ ขาดบาทหนึ่งสิ
โอ้ย
อันนี้ยี่สิบ
เอาอ๋อ
เหลืออีกสองบาทค่ะ
อีกสองบาท
โอ้ก็ได้มึงมาเอาออกเลยสิเออกูกับไปยี่สิบด้วยกัน
ลูกค้าคะ
คือจังไหน
เอากับว่าอยากได้เหรียญไงนี่แม่ เห็นบอกผู้ใจเหรียญ
หรอ
ลูกม้านี่
เออก็
ไม่เป็นไรเราเติม wallet
เรียบร้อยค่ะ
อย่าเติมเงิน wallet หน่อยครับ เติมทุก
ช็อกโกแลตโดยอยู่กับใคร
ทุกบาททุกสตางค์เลย
พี่ใส่หัว
อันนี้ก็แบบว่าบ่ปล่อยแล้วเนาะจ้า
แมน
ฉันก็ใส่ทีเดียวกัน
คือให้ไอ้น้ำเนี่ยฮะอ่ะ
มีบ่ค่ะ
คือให้ไอ้น้ำ
สองหกห้าหกนะคะ ลูกค้ากดปุ่มเขียวยืนยันนะคะ
ครับ
แปดคลิปแล้วมั้งมันนี่
บ่ฮอดสามคลิป คลิปนี้สี่
ลูกค้ากดจำนวนเงินกดปุ่มเขียว
สามร้อยห้าสิบแปดบาท
ช็อกโกแลตอย่ากินเยอะนะลูกเดี๋ยวสิวขึ้น
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
หนูนี่แหละค่ะกินฉ่ำเลย
ไม่ขึ้นหรอกเพราะน้องแพงเป็นคนหน้าสวย
หน้าสวยไร้สมองบอก
เออ หน้าสวย
ถ้าเขาเป็นอะไรหน้าสวยไร้สิวดิ
โอ้ยกดปุ่มเขียวให้อายของเราเนี่ย จะเป็นบุญไว้นะเฮามาเนี่ย
พี่อามนั่นละ
บ่
ยังไม่ให้ยังอีกไป
ไป
ไปะ
กลับยัง
กินเขา
กลับกลับ
กลับเลยยัง
ปะค่ะ
ไปกลับได้แล้ว พี่น้องได้แล้ว ความวุ่นวายในเซเว่นเกิดขึ้นเมื่อกี้ เอาแล้วแล้วโฮมลูกเดียเอาบ่มีบอก โอ้
ยังไงเนี่ย
อย่างน้องฟิล์ม
เสียงแฟนนี่
แฟนนี่เลยเหรอ
ตามนางสีดาได้ดูป่าทอลำโอ๊ย
สีดาปะเนี่ย
ตาแลไหล
พี่น้องฝากไปติดตามมันยังไม่ถึงพันเลยไม่ได้เลี้ยงหมูกระทะน้องแพงแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เหลืออีกห้าเหลืออีกห้าสิบคนถึงพันจะได้เลี้ยงหมูกระทะ ช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะครับ อุ้ยให้นางน้ำแน่เต้นเปียกอ่ะ แม่ให้ลูกนางน้ำแน่ใต้ลอกเปียก อันนี้ไฟเนี่ยพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนีเดี๋ยวพี่น้องบ๊ายบาย เราจะกินข้าวแล้วก็อยู่เต็นท์น้องแพง